ไม่มีความรู้มากพอที่จะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่มั่นใจมากพอที่จะออกกล้องออกมาสอนคนนะคะ วันนี้ครูจะให้เทคนิคที่สุดยอดมากที่จะเป็นตัวเร่งความสำเร็จของคุณ เพิ่มพลังความมั่นใจให้กับคุณนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยอย่าประเมินค่าประเมินศักยภาพของตัวเองต่ำเกินไปนะคะ คุณเก่งกว่าที่คุณคิด เก่งกว่าที่คุณคิด หลายคนเนี่ยอยากจะออกกล้อง อยากจะออกมาสร้างตัวตนนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าตัวเองรู้พอหรือเปล่า รู้มากพอหรือเปล่า ไม่ค่อยมีความรู้ครูจะบอกให้ว่า ในตัวคุณมีขุมทรัพย์มหาศาล ไม่เกี่ยวว่าคุณจบการศึกษาอะไรมา ไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวว่าคุณต้นทุนเท่าไหร่ ไม่เกี่ยวคุณตัดออกให้หมด โอเคเปล่าสำคัญคือคุณอยากจะออกมาสร้างคุณค่าให้กับผู้คน คุณอยากจะออกมาแก้ปัญหาให้กับผู้คน คีย์ข้อที่สองนะคะ การแก้ปัญหาให้กับผู้คน ไม่ว่าคุณจะบอกว่าคุณมีความรู้ไม่มากพอเลยก็ตามคีย์คือ แค่คุณแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ โอเคไหม ไม่เกี่ยวกับความรู้หรือการศึกษาทั้งสิ้น และ สองจุดหนึ่ง จะแก้ปัญหาได้ยังไง ครูให้คำถามสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ย จะทำให้หลายคนเนี่ยได้คีย์ไปสร้างตัวบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณเคยช่วยเหลือใคร เคยแก้ปัญหาให้ใครมาได้บ้าง นี่คือข้อที่หนึ่ง โอเค คุณเคยแก้ปัญหาอะไรให้ใครมาได้บ้าง ข้อที่สอง คุณเคยผ่านปัญหาอะไรมาแล้วเอาชนะมันได้ ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือว่ามีใครมาถามคุณเรื่องอะไรบ้าง พูดง่ายๆ มีใครชอบมาปรึกษาคุณเรื่องอะไร ที่คนมักจะมาปรึกษาคุณบ่อยๆ โอเคเปล่าครูจะบอกให้นะคะ แค่สามข้อนี้คุณจะเห็นแล้วคุณจะดึงของของคุณออกมาแบบที่คุณจะทึ่งกับตัวเองอ่ะคุณทำได้ยังไง นี่คือนี่ครูจะบอกเลยนะว่าอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เรียนจบนั่นจบนี่ตัดข้อนี้ออกไปโอเคครูให้สามข้อคุณมั่นใจไม่ไม่เกี่ยวกับการศึกษาไม่เกี่ยวกับความรู้ทั้งสิ้น แค่ข้อนี้คีย์คือแก้ปัญหาให้คนได้คุณคุณสามคุณสำเร็จแล้วโอเคป่ะและข้อที่สามข้อคิดข้อที่สามค่ะคุณคิดว่าคุณไม่เก่งใช่ไหมคุณคิดว่าคุณ ไม่มีความรู้มากพอใช่ไหมจำไว้ข้อนี้ค่ะอย่างน้อยๆคุณก็เก่งกว่าใครบางคนค่ะอย่างน้อยๆคุณก็ผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวเหล่านั้นที่คุณรู้มากกว่าใครบางคนค่ะจำไว้เลยค่ะที่บล็อกคนก็คือเขาไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ทำได้แล้วคนที่ไปไกลแล้วไม่ใช่อย่างน้อยๆจำไว้ฉันก็เก่งกว่าใครบางคนอย่างน้อยๆฉันก็เคยผ่านปัญหานี้มาอย่างน้อยๆฉันเคยแก้ปัญหาให้คนนี้มาเข้าใจไหมคะข้อนี้เลยครูจะบอกใครไม่มั่นใจนะครูโยนความมั่นใจให้คุณเลยออกมาเดี๋ยวนี้ด้วยคำถามสามคำถามนี้ Key คือคุณแก้ปัญหาให้คนได้แค่นั้นจบ โอเคเปล่าใครที่ครูเคยสอนไว้ในคอร์สหาตัวเองกับครูออนไลน์นะคะ ในนั้นครูสอนวิธีการตั้งหัวข้อ วิธีการหากลุ่มที่ใช่ของคุณ วิธีการสร้างตัวนะเป็นคอร์สหาตัวเองนะคุณหาตัวเองก่อน รู้จักตัวเองก่อน รู้จักพรสวรรค์ตัวเองก่อน แล้วครูออนไลน์ค่ะ วิธีการตั้งหัวข้อ วิธีการเจาะปัญหา วิธีการ หากลุ่มที่ใช่ ใครอยากจะเข้าไปเรียนนะคะ แคปหน้าจอนี้แล้วได้ราคาพิเศษ โอเคไหมอ่ะ ใครที่จะไปเรียนครูให้ราคาพิเศษเลยในที่นี้ พิเศษกว่าช็อปด้วย แคปหน้าจอแล้วไปบอกที่ช็อปได้ โอเค ขออวยพรทุกคนนะคะ ตัดสินใจโฟกัสทำให้มันเกิดขึ้น now ด้วยราคาสวัสดีค่ะ